ก็กราบสวัสดีชาวซาก้าทุกคนด้วยนะ ก็อยู่ผมแล้วนะครับ เอกนะ วันนี้พบกับการอัปเดตกิจกรรมก่อนนะครับวงแหวน Assassin นะ เพียง 30 คูปองครับ ใครสนใจนะ มี LE มีนาคอส มีแพนด้านะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะ ผมว่ากรอบโปรไฟล์สวยอยู่ ใครสนใจก็อย่าลืมมาจับจ่ายใช้สอยได้นะ ส่วน skin ที่เราจะรีวิวกันวันนี้ก็คือนี่ครับ skin Tidal Trouble นะ เป็นของ skin teeri นะ จานว่าทีรี่ก็ได้นะ แต่น้องน่ารักนะ แต่น้องน่ารัก ผมแอบไปซื้อมาแล้ว เดี๋ยวผมไปเปิดภาพ artwork กับภาพเปิดตัว ภาพเปิดตัวสวยมาก 199 นะ ส่วนใครอยากดู rate drop เดี๋ยวผมพาไป rate drop ถ้าใครสนใจอยากจะสุ่มก็ 0.28 นะ เห็นคนในกลุ่มเขาได้กันเยอะ แต่ส่วนตัวผมแอบไปสุ่มมาสัก 30-40 ปองไม่ออกก็เลยเติมซื้อไปนะครับ
Wait! Let me take a look. <laughs> Don't worry.
Don't worry ก็มีเสียงคลื่นด้วยนะ เห็นไหมได้ยินเสียงไหม สับและกราว น้องน่ารักมาก เผื่อใครสนใจก็ 199 นะครับ เป็นระดับ legend นะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวก็ เอาใหม่ 3 2 1 ก็เดี๋ยวไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่า Let's go do ส่วนนี้รูป artwork นะ ไป
สู่ ROV กลับไปกันบ้านก่อน
ก็กลับเข้าสู่กันในเกมกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้เราก็เล่นในส่วนของ carry นะ ไม่ได้เอามา jungle นะเหมือนที่เจียวาย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ผมชอบน้องมากเลย น้องสีผมสวยๆ
This is a great story. Can I stick around a little longer?
ผมว่าตอนนี้อาจจะโดนกดหรือเปล่า ไม่รู้ แต่ตัวเราก็ late game พอๆกับยอนนะครับแต่
โจมตีป้อมศัตรูเลย
damage ต้นเกมอาจจะแรงกว่า
โจมตีป้อมศัตรูเลย ได้เลย ระวังพุ่มไม้ด้วยฝากดู
And then,
buff แดงให้ ที
what else?
ขาดฮิตหนึ่ง
ถอย
Get ready, Jolly! Fire!
โดนแย่งนก หรือเชื่อ จบบน
ช่วยด้วย มาซุ่มรอในพุ่มไม้ก่อน
เทนเขาบอกจบบนนะครับ แต่นี้เราก็พยายามฟาร์มไปเรื่อยๆ
รวมตัว ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อะไรเหรอจ๊ะ เขากล้าเล่นมาก support เขาเป็นในส่วนของอาญานะครับ
กำลังไปช่วย
The best intelligence agent is
เย่มานะ
ระวังพุ่มไม้
หรือ
always
ด้วยได้เลย
ลิงเย่
for me secrets.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
หรือคนไทยที่ชอบเรียกว่ายุยนี่แหละ
โจมตีป้อมศัตรูเลยได้เลยป้อมศัตรูเลย
ไปเลนกลางครับ
Get ready,
ส่วนเราก็
Jolly!
เคลียร์ก่อนได้เล่นก่อนนะ
I can feel all the stories hidden in this land.
เคลียร์เสร็จก็ถอย ผมมีโอกาสโดนแก๊งอยู่นะเป็นบน
ระวังพุ่มไม้ด้วยได้เลย
เทนมาละ โอเคครับ
Dragon and Slayer have appeared.
Leave your secrets behind! Fire!
เราได้นะรอบนี้
รวมตัว
This is a great story.
Slayer has been defeated.
I think I can see more colors now.
ป้อมเลน กลางของเราถูกโจมตี Has been defeated.
ลาดไม่ทัน โดดลง เท้าตาย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ผมไม่เอาเล่นนะเนี่ย ตายไหมไม่ตาย วันนิดเดียว เฮ้ยเกิน
An enemy has been defeated.
อันติ3 วิ
กิล ultimate ยังไม่พร้อม
You can't hide any longer!
ตาย
You have defeated an enemy.
You can hide you longer
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ผมไม่รู้ผมพูดถูกหรือเปล่านะ ตีไปก่อนตัวเราก็ตีแรงอยู่นะ ดับเบิล
Light tasers are
ไปกลับ
Enemy has been defeated.
Except for that one boring person.
100%
ระวังพุ่มไม้ด้วย ได้เลย
ผมว่าเทนเล่นดีนะตัน แต่เทนเนี่ยตันก็ตาย
An ally has been defeated.
Come on. Where did you leave off yesterday?
An enemy has been defeated.
อะไร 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 เฮ้ย เกิน
Get ready.
มาลองเหรอ ลองได้เลย
You have defeated an enemy.
ได้สิ คิวไปก่อน ผมกลัวเหย่มาเติม แต่เหย่น่าจะเติมไม่ทัน ผมไปก่อน หลิงเหย่ เย่
Hurry up! The best intelligence agent is on it! Wait for me, Secret!
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตอนนี้น่าจะ ไม่ซีเรียสมาก เพราะว่าชิลครับ ตอนนี้ ผมบอกแล้วโหมดปกติมีอะไรให้สนุกสนุกเล่นเยอะ แปลกใจเลย
Leave your secrets behind!
โจมตีป้อม
An ally has been defeated. Ultimate!
Get ready.
ถอย
Your team has destroyed a tower.
ไม่ตาย ถามจริง ตายเถอะ
Onslaught!
ผมอาจจะกดหน้าจอแรงไปนะ ผมไม่รู้เหมือนกัน เขากดอีโมแล้วก็กดอีโมให้เขานะ แต่ผมว่า skin นี้สวยนะส่วนตัวคิดว่า เดี๋ยวขโมย red ไปก่อน อยากได้
How do I know you're in a bad mood?
ระวังพุ่มไม้ด้วย
แบ็คที่แกน
Your team has destroyed a tower.
เจ็บมาก ผมบอกให้
Fire!
บีแจนเล่นไม่ได้ผมบอกเลยตอนนี้
Get ready,
โอ ฟิกเกอร์โอ
Your team has destroyed a tower.
สี่
An ally has been defeated.
สี่
You can't hide any longer!
ถอย เลือดเหลือน้อยแล้ว
An enemy has been defeated.
เกิน
And then,
เกินไปเกินไปหนุ่มสวยแข่งสู้ไง
Bloodbath!
In the name of the
สวย
สุดยอด
Holy Dragon เวล1นะครับอาจจะเสี่ยงได้นะเราลองดู
Get ready,
จริงๆเรามีเดอะบีทก็น่าจะเดินได้นะคนเดียว
Leave your secrets behind!
รวมหน่อยได้ไหม
รวมตัว ได้เลย
ทันไหม
Where did you leave off yesterday?
โอเค
โหดเกิน
ตอนนี้เราเกิดนะครับก็เลยเล่นง่าย เอาอีกเขาโหนเป็นอยู่นะ ถ้าได้ดู skill ที ไม่ได้แย่เฮ้ยเกิน เฮ้ยบีแจน ตายซะ
Dominating!
You can't hide anything from me!
You can hide everything for me
An enemy has been defeated.
skill 1 late game ผมว่าแรงตัวคิดว่า
You can't hide any longer!
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ผมตายแย่แล้วสวยอยู่
Get ready. Leave your secrets behind!
ผมลองขอเขาดูนะ
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
ผมขอได้ไหม
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
ขอได้ไหมอะ
Hurry up!
รวมตัว
หมาปะ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ไปบนแน่เลย ใช่ไหม ไม่เห็นเขาอะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ใช่
An ally has been defeated.
โลจัดเลย ไปแซ
You have defeated an enemy.
ระยะแบบ ระยะที่คุณมองไม่เห็น บูน่าจะไปยังโอ้ยยังไม่ไปสวย
แย่งบัฟฟ้าศัตรูเลย
เกือบโดน มีทั้งเลสมีทั้งบู
You leave your secrets behind!
ได้เลย รวมตัว
ถ้าเขาได้มาเราเล่นยากอยู่ครับ ผมลอง หาของเล่น
Get ready!
โจมตี Abyssal Dragon ได้เลย
ตี เห็นซับอันดับหนึ่งเขาเอ้ยเซตอันดับหนึ่งเขาออกไอ้นี่นะเขาออกอะไรนะ
รวมตัว
You can't hide any longer!
ใครไฟอ่ะ เกิน
ถอย
แข่งสู้แข่งสู้
ศัตรูเวทป่าเรา แล้ว
You have defeated an enemy.
ออกกลางได้เนี่ย
Hurry up!
An enemy has been defeated.
สวย ก็อยู่นี่
Get ready! Leave your secrets behind!
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ทีเดียว เกือบน่าตายนะ ตาย ผมไม่ตาย
Your team has destroyed a tower.
ถามจริง
The best intelligence agent is on it! Wait for me, secret.
Your team has destroyed a tower.
แข่งสู้แข่ง
An enemy has been defeated.
สู้ ผมจะสวน
สวย
Ultimate.
Can't hide any longer!
เลือดของฉันเหลือน้อย
An enemy has been defeated.
บูเกิด
Hurry up!
อ้าวบูเกิดก็เสร็จเรานะสิ
แย่งบัฟฟ้าศัตรูเลย
So many colors.
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
โอ้ยตอนนี้สามัคคี
ทีมจะถูกปล่อยมายังเลน
Team has destroyed a
กลาง
คือทำไมไม่ตายนะ
tower. An enemy has been
โจมตีบ้านศัตรูเลย
ไม่ตายก็จบเลยดีกว่า
defeated. An ally has been defeated.
เฮ้ย
Ready? Jolly!
Enemy double kill.
ขออีกตัว
Onslaught.
จบเกมไปเป็นที่สวยงามสำหรับตานี้นะครับก็เล่นกันดีอยู่นะส่วนตัวก็ ไม่ค่อยพลาดช็อตไหนเพราะว่า save ต้นเกม พอเทนมาเล่นแล้วมาเล่นเลนบนแล้ว มันก็เลยเล่นง่ายนะ ก็เลยไม่ซีเรียสอะไร ช่วงหลังต้นเกม ก็ MVP ต้องได้แก่เรานะครับ ผมบอกแล้วหมดปกติอ่ะ แม่งมีแต่คอนเทนต์ พอไป rank อ่ะ ไอเวลาจะชนะก็ชนะแบบชนะเลยนะครับ ก็ MVP ต้องได้แก่เรานะ ส่วนไอเทมพลังแฝงผมใช้ Holy Summoner นะครับ ก็เซตเดิมๆ แบบเผ่า Carry DPS ก็ออกกันนะ ส่วนเซตอันดับหนึ่งก็จะเปลี่ยนเป็นมูลานะแต่ผมเปลี่ยนเป็นไอ้นี่นะ The Morning Star เอามาได้โบนัส damage นะครับ กับตีเร็วนะ ผมต้องการตีไวๆนะ ส่วนชิ้นต่อไปผมจะออกไอเทมใหม่แต่ออกไม่ทันนะ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ
Your mind! Hey, it's beautiful.
ก็เป็นไงบ้างสำหรับเกมนี้นะครับ ในส่วน skin ที่มีชื่อว่า Tidal Trouble นะครับ ก็ส่วนตัวคิดว่า skin นี้สวยนะ แต่เป็นระดับ Legend นะครับ ถามว่าสวยกว่า Epic ไหมก็ก้ำกึ่งนะครับ เพราะว่ามันเป็น skin ใหม่ ยังไงก็สวยกว่าอยู่แล้วล่ะ แต่หลายๆคนน่าจะชอบ เพราะตาน้องเหมือนน้องไอ โยชิโนโกะเรานะครับ ใครดูเรื่องไอดอลเรื่องนั้นก็จะรู้นะ ก็ชอบกดไลค์ด้วยชอบกดแชร์กด Subscribe จะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากครับ ส่วนจะเป็นคลิปต่อไปนั้นก็ฝากติดตามไว้นะ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ แล้วเจอกัน จากไปที่รูป artwork ของนางนะ น้องต้นขาของเรานั่นเองนะ ไป